สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับวันนี้มาเจอกันใน รายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่ครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของกีฬาและ สมรรถภาพทางกายครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาต่อจาก คาบที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวดูเนื้อหาครับ การกระโดดไกลครับต่อครับ ข้อที่3ครับการลอยตัวในอากาศครับ ให้เหวี่ยงน้ำหนักตัวไปข้างหน้าให้มากที่สุดนะครับ4ครับ การลงสู่พื้น เมื่อลอยตัวอยู่กลางอากาศ ให้เอนตัวและเหยียดเท้าไปข้างหน้า เมื่อส้นเท้าทั้งสองสัมผัสพื้นให้ก้มตัวไปข้างหน้าโดยเร็วนะครับพร้อมกับให้งอเข่าพับเอวและกางแขนออกเล็กน้อย เพื่อช่วยในการทรงตัวครับ ต่อไปข้อที่2ครับกติกาการกระโดดไกลครับ ซึ่งกติกาการกระโดดไกลโดย มีพอสังเขปดังนี้ครับ1เลยครับ เมื่อผู้เข้าแข่งขันมากกว่า8คนให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน ทำการกระโดดได้คนละ3ครั้งนะครับผู้ที่ทำสถิติได้ดีที่สุด ใน8คนจะได้ทำการกระโดด ต่อไปอีกครับคนละ3ครั้งอีกครับในกรณีที่ผู้แข่งขันมี4คนหรือน้อยกว่านี้ ให้แต่ละคนทำการกระโดดคนละ6ครั้งครับ ต่อไปข้อที่2ครับ ถ้าผู้เข้าแข่งขันกระโดดก่อนที่จะถึงกระดานเริ่มก็ถือว่าการกระโดดได้ผลสามารถ บันทึกระยะทางได้ครับ ต่อไปครับข้อที่3ครับ ระยะทางที่ถือว่ากระโดดได้ให้วัดจากรอยที่ปรากฏบนหลุมทราย ด้านใกล้กับกระดานเริ่มมากที่สุดนะครับไม่ว่ารอยนั้นจะเป็นแขนขาหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายก็ตาม ไปยังเส้นเริ่ม และการวัดต้องวัดตั้งฉากกับเส้นเริ่มหรือเส้นสมมุติ ที่ต่อออกไปจากเส้นเริ่มเสมอครับ ต่อไป ดูข้อที่4ครับ ระยะทางกระโดดครั้งที่ดีที่สุดของผู้เข้าแข่งขันจะถือเป็นสถิติครับ ในการกระโดดนะครับ ต่อไปข้อที่5ครับ ถ้าผู้เข้าแข่งขันลงสัมผัสกับพื้นนอกบริเวณที่จะใกล้กระดานเริ่ม มากกว่ารอยบนพื้นทรายนะครับถือว่าเป็นการละเมิดกติกานะครับ ห้ามเลย บนพื้นทรายนะครับ ผิดกติกาต่อไปข้อที่6ครับหลังจากกระโดดลงไปในหลุมทรายแล้วห้ามเดินย้อนหลังกลับจากหลุมทรายนะครับ จะผิดกติกานะครับ ให้เดินไปด้านหน้าอย่างเดียวครับห้ามเดินถอยหลังนะครับ เมื่อสัมผัสบนกระดานทรายเลยนะครับในบ่อทราย ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่1ครับ จงบอกกติกาการกระโดดไกลมาพอสังเขปครับ ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปข้อที่2ครับ การกระโดดไกลมีประโยชน์อย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ ต่อไปข้อที่3ครับ การลงสู่พื้นเมื่อลอยตัวอยู่กลางอากาศให้ทำอย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยครับ ตั้งใจทำงานแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ